สวัสดีครับ พามารู้จักกับพระปิดตา สายชลบุรี องค์นี้เป็นพระปิดตาของหลวงพ่อโต วัดเนินสุทธาวาส วัดอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ เนื้อพระเป็นสีขาว เคลือบรักเก่าจนรักล่อนเป็นแผ่นแล้วครับ เนื้อพระละเอียดเนียนสวยงามมาก พิมพ์จะใหญ่กว่าจัมโบ้2ของหลวงปู่โต๊ะนิดหน่อยครับ ด้านหลังของพระจะเรียบ สวยงามครับ เหมาะแก่การศึกษารักเก่า รักร่อนเป็นอย่างไร เนื้อต้องแห้ง รักต้องแห้งครับ ปริแตก ตอนได้มาต้องรีบหาตลับมาใส่ครับ จับไปจับมา รักก็หลุดออกไปบ้างครับ เสียดายเอาเก็บไว้ดูครับ ไว้ศึกษา ก็เลยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชม เพื่อเป็นวิทยาทาน ความรู้กันครับ ลองดูนะครับ พระฟอร์มนี้เนื้อแบบนี้ ไม่มีเก๊ครับ ดูยังไงก็ไม่เก๊ครับ ศึกษาได้ครับ พระเก๊มันห่างจากความจริงแบบนี้เยอะครับ ฝากไว้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย กับท่านทั้งหลาย ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาชม แล้วพบกันใหม่ครับ โชคดีมีชัยทุกคนครับ สวัสดีครับ